สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหนองบัวลำพูที่ฮักแพงมื้อนี้บ่าวแซ่ไม่แน่ดีๆมาบอกสู่ฟังเด้อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพูทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่องปัญหาของยาเสพติดตามโครงการร่วมพลังต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดที่เป็นวาระแห่งชาติและทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันป้องกันควบคุมปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้มีประสิทธิภาพเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย คนการอบรมในเทื่อนี้เฮ็ดให้นักเรียนนักศึกษามีความตระหนักในโทษและพิษภัยของยาเสพติดได้เป็นอย่างดีพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยในทรัพย์สินและเป็นเยาวชนคนดีของชาติตลอดไปก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ก็ รู้สึกดีครับที่จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ จะไม่ให้ตัวเองไป ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดพวกนี้
ได้อบรมโครงการยาเสพติดดิฉันมีความรู้สึกว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ